สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิงพุ่นนะพี่น้องน้ำหนองแวงเต็มอึ่งตึงอยู่อันนี้ก็ตากเขาด้วยนะคะ เงาะกู้เขาไว้คือกันค่ะเนี่ย กู้เขาไว้นะคะพี่น้องเบิงดู เบิงเป็นตมเบิดเลยพุ่นนะเละเบิดเลยขนาดถนนเทคอนกรีต เทปูนด้วยนะคะ อืม นี่จะเป็นฝนเฮ็ดบาปเมื่อคืนนี่แห้งแห้งค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่แห้งแห้งค่ะ พุ่นละโอ้ ตาเลียตุนเนาะโอ้ยมึงดูพุ่นน่ะเปียกเบิด เปียกเบิดน้ำมันเข่าทางนั่นค่ะน้ำเข่าทาง ทางตะเวนตกนะคะน้ำเข่ามาในท่อนั่นแหละค้นเปงจาก ให้จากน้ามากับมาลงในท่อเลยมึงดูค่ะพี่น้อง กองเข่าตาเลียตุนหอดบ่มีผ้าอันใดมาปิดไว้ หาบ่ทัน ผ้ายงผ้ายางอันใดก็บ่มี แต่ก็ดีคือกันล่ะจะได้ระบายถ้าปิดกันฝนไว้ก็ ถ้าฝนบ่เซาง่ายก็สิออกนอ ก็สิออกนออีกแล้วค่ะ ดูพุ่นนะน้ำ น้ำเติมตั้งว่าหลายเอ้ยพุ่นนะ บ่เคยเห็นฝนเดือนสิบเอ็ดสิบสอง เฮ้ย อันนี้หนองแวงฟังตะเวนตกค่ะพี่น้อง หนองแวงฟังตะวันตกนะคะ ฝั่งตะวันตกค่ะฝั่งตะวันตก พูนก็คือฝั่งตะวันออกค่ะที่แม่พรรณีเที่ยว ไปทายอันนี้คือคูหนองค่ะ ลองดูค่ะพี่น้องเอ้ยแม่โพศพอดสมอดซาเอาเด้อแม่โพศพก็ได้ ครอบอยากให้กินหลายเนาะค่ะ งามผลผลิตออกมาดี ดีใจน้ำพี่น้องทุกคนดีใจน้ำเจ้าของ พร้อมค่ะเห็นพี่น้องเห็นเข่างามได้ผลผลิตดี ถึงฤดูเจ็บเจียวมาก็มาเป็นแบบนี้ แล้วที่นี่ก็ หมูประทันเจียวก็ล่มเด้บ่นะจ้าล่มใส่น้ำ ล่มหมดแล้วจ้าล่มหมดแล้วหมูเพิ่นว่า น้องซ้ายกับน้ำก็แห้งเลิกค่ะน้ำแม่พรรณีที่ให้น้องซ้ายเฮ็ดนะคะ แห่น้ำแห้งเลิก รถก็จิลงได้บ่บูรถเจียว ถ้าบ่สูบออกนี่มันเหยียบใส่น้ำเมิดค่ะ เหยียบใส่น้ำใส่ตุ่มหมด โอ้ยผู้ละตลอดแนวผู้ละค่ะอ้อมหนองร่องคลองละ พี่พี่น้องเฮาเจียวเข่า ตากเข่าอ้อมหนองร่องคลอง ทางนั้นก็มีเดินสนามกีฬาค่ะ ว้าย เป็นตาหนายเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตาหนาย ตาเดียตุนแม่โพศพเนาะพุ่นค่ะโอ้ย เดี๋ยวตุนเจ้าของเขา เดี๋ยวตุนพี่น้องชาวนา เอาไปขายก็บ่ได้ราคาดอกค่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย เราเขาก็บดเบิ้งเด้อค่ะถ้าเขาเอาเขาเปียกไปขายเขาก็บดเบิ้ง บดเบิ้งเขาตากฝนนี่ก็มุนเด้อค่ะบัดเนี้ย มุนเขาก็ให้อีกราคาต่ำบัดเนี้ยแทนที่สิได้ราคาสูง แทนที่จะได้ราคาสูง ก็ได้ราคาต่ำไปอีกเบิ่งดูค่ะพี่น้องเละเบิด นี่ค่ะ ตาหนายตาหนาย ถนนหนทาง เละเบิดบ่เละที่ว่าไปซ้ายเมื่อคืนนี่ก็ตกหมดคืนไหม เพิ่งจะมาหยุดเช้านี่แล้วเนี่ยหยุดก็เป็นหยังนะ ฟ้าเป็นน้ำอยู่ ก็บ่รู้ว่าจะหยุดโดนซ้ำใด ตกก็บ่แม่นตกธรรมดาได้ตกขันรุนแรงเลยได้ตกหนักเลยค่ะ ตกหนักเลย พามาเบิ่งฟังนี่ ฟังนี่ก็แม่น เจ้าของเขาฮอดว่าอยากออกมาเห็นเขาติ และตนเขา ฮะ
หอย
อันนี้ คุณยายเผาค่ะมาแต่หาหอยไปหาใส่มาแต่เศร้าเท่เนี่ย
เวลาเอ้ยมันมันน้ำไหลมันก็กองโจโก้อยู่น้อ้ยๆ
โอ หอยเชอรี่นะวะตี
อืม
อืม
ก็ต้มก็ขายพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเวลา
เออแมนโอ้ยได้เก็บพุละขยันปันเนี่ย
โอ้ยสิเก็บแต่ทีเราเนี่ยยังเป็นคนกับเย็นอยู่
อยากไปเห็นตอนเก็บหอยเนาะ
มึงอาจจะค้นอยู่เนี่ยเป็นหนี้เขาอยู่เนี่ย
โอ้ย เงินล้านขวางหน้าอยู่เนี่ย <coughs> นี่เอาสังกะสีมาปกค่ะ คุณยายเผาค่ะ ท่านมาทหาหอย <laughs> มืดมาอีกแล้ว เตรียมตัวตกอีกแล้ว นะคะ หัวอกชาวนา ชีวิตชาวนาจ้ะพี่น้อง ทางใดก็สิคือกันหมดละเนาะค่ะ ตามที่ฟังข่าวเจียวเขามาตากไว้ก็ แบบนี้ล่ะค่ะท่อนกันไว้แบบนี้ล่ะ ตามที่ถามข่าวพี่น้อง ทางอื่นๆก็ได้บ่ต่างแตกต่างกันดอกค่ะ สู้ๆเด้อจ้าพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮาเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า สู้ๆจ้า ปีใดเฮาเฮ็ดนาบ่สบมันก็เฮาก็อดทนเอา ปีใดเฮ็ดสบก็ได้ข้าวงามขึ้นเล่า ปีใดเฮ็ดบ่สบก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะ สู้อดทนเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ